อ่าเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆมาชมการแสดงมหรสพต่างๆในห้องที่สี่ห้องเรืองนามมหรสพศิลป์นะครับเราจะเข้าไปรับชมกันว่าคนในสมัยก่อนนั้นเขาชมการแสดงอะไรเพื่อสร้างความบันเทิงเชิญครับอ่าเชิญครับ ห้องนี้นะครับวิธีการนั่งชมห้องนี้คือการนั่งกับพื้นหันหลังพิงฝาผนังรอบห้องเป็นวงกลมตามแนวโค้งของกำแพงเลยนะครับอ่านั่งหันหลังชนฝาผนังนะครับเป็นวงกลมเลย
งิ้วนี้เป็นงิ้วหลวงแบบดั้งเดิมจากจีนเชียว
มหรสพและการละเล่นนานาชนิด ได้ให้ความบันเทิงแก่คนไทยมาช้านาน พระมหากษัตริย์ตลอดสมัยกรุงรัตนโกสินทร์อุปถัมภ์มหรสพ โดยโปรดให้จัดแสดงในหลายโอกาสเพื่อบำรุงขวัญประชาชน หนังใหญ่ โขน รำ ละคร และหุ่นต่างๆ คือมหรสพสำคัญของกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งล้วนมีต้นเค้าที่มาจากระบำ รำเต้น แต่แตกสายและบูรณาการจนมีความงาม และมีลักษณะเฉพาะแตกต่างกันไป
อ่าครับและมหรสพเก่าแก่ที่น่าสนใจในยุครัตนโกสินทร์อย่างหนึ่งก็คือหนังใหญ่นะครับ หนังใหญ่จะทำจากหนังโคหนังกระบือนำมาฉลุลวดลายมาเป็นตัวละครนะครับแล้วก็แสดงอยู่เพียงเรื่องเดียวคือเรื่องรามเกียรติ์ นะครับสงสัยไหมครับเวลาทำไมเวลาเราไปชมภาพยนตร์ถึงเรียกว่าดูหนังก็เพราะว่าคนในสมัยก่อนเขาดูหนังกันจริงๆและคำพูดว่าดูหนังก็ติดปากมาจนถึงคนปัจจุบันนี้ครับ สามารถแสดงได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะครับกลางวันจะใช้ตัว ตัวหนังที่มีสีสันส่วนกลางคืนใช้ตัวหนังที่มีสีดำแบบนี้นะครับเห็นไหมครับจะมีการส่องไฟจากด้านหลังเพื่อให้ตัวหนังนั้นสวยงามหนังใหญ่นี้เป็นที่มาของโขนนะครับน้องๆรู้จักโขนไหม โขนเป็นมหรสพชั้นสูงนะครับผมเคย อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูว่าโขนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับและการแสดงโขนจะต้องสวมหน้ากากใช่ไหมครับดังนั้นตัวละครเขาไม่สามารถที่จะแสดงอารมณ์ความรู้สึกทางหน้าตาได้เขาเลยใช้นาฏศิลป์ในการสื่ออารมณ์ความรู้สึกมุมนี้นะครับเป็นภาษาท่าทางโขน อ่าเด็กๆยกแผ่นป้ายที่มีคำกริยาอยู่นะครับพอยกแล้ววางลงเขาก็จะแสดง นาฏศิลป์ที่สื่ออารมณ์ความรู้สึกออกมาให้รับชมกัน อ่าเห็นหัวโขนที่เขาสวมไหมครับหัวโขนนี้ไม่ได้ทำง่ายๆนะครับต้องทำเป็นเดือนเลยนะครับเพราะว่าเป็นงานประณีตศิลป์ ชุดนี่โขนในสมัยก่อนที่มีการแสดงนะครับตอนกลางคืนโขนจะเป็นการแสดงที่เล่นดึกที่สุดเพราะว่าโขนเป็นการแสดงที่ต้องเตรียมตัวนานที่สุดชุดนี้เขาต้องเย็บนะครับเมื่อก่อนเขาจะสวมชุดแล้วก็ใช้การเย็บ เย็บด้านหลัง
เย็บไปติด
อ่านะครับเย็บให้ติดกัน
เนื้อเลย แนบเนื้อเลยพอออกก็กระเลาะได้ออกสุภาษิตก็บอกสวมหัวโขนเนี่ยคือ
ก็ต้องมีคนคอยช่วยครับผม
มันไม่ใช่หน้าเราอะ
อ่าเป็นการสวมบทบาทนะครับผม
เราสวมเพื่อแสดง นะ จะแสดงเป็นตัวยักษ์ตัว อะไรล่ะ เออตัวนางเขาเลยเรียกว่าสวมหัวโขนอย่าอย่าไปติดยึด
อืม
ถ้าเปรียบเทียบนะอย่าไปติดยึดเราสวมหัวโขน
แต่ว่าแต่ละหัวโขนเนี่ยเรามาชมใกล้ๆนะครับเด็กๆขยับเข้ามาชมใกล้ๆเห็นไหมครับเป็นยักษ์เหมือนกันถึงแม้จะเป็นยักษ์เหมือนกันแต่ว่า จะมีเขี้ยวไม่เหมือนกันในตาก็จะมีหลายแบบเห็นไหมครับฟันก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยมีตัวละครเยอะแยะมากมายเลยนะครับดังนั้นจึงต้องมีการระบุรายละเอียดเอาไว้ สำหรับในการจดจำหัวโขนว่า หัวโขนตัวนี้มีเขี้ยวแบบนี้สวมชฎาแบบนี้จะได้ไม่สับสนจะได้ไม่จำผิดนั่นเองครับ และนั่นน้องๆครับคือโรงละครหุ่นกระบอก หุ่นกระบอกเป็นหุ่นที่เชิดง่ายที่สุดนะครับผมใช้ผู้เชิดเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้น แต่ว่าการจะเชิดหุ่นกระบอกต้องมีโรงละครครับเพราะว่าผู้เชิดก็จะนั่งเชิดอยู่หลังฉากครับและผ้าฉากผืนนี้จะบางผู้เชิดก็สามารถมองทะลุผ้าฉากนี้มาเห็นผู้ชมได้เลยนะครับผมนี่คุณลุงเขาเชิดอยู่ด้านหลังนะครับ อ่าที่มีมุมให้น้องๆลองเชิดหุ่นกระบอกนะครับผมด้านนี้ อ่านี่คือหุ่นจุกกับแกละวิธีการเชิดง่ายมากครับน้องๆเพียงแค่เอามือจับที่ก้านไม้ไผ่ด้านในนะครับผม อ่าแล้วก็ขยับไปมาพร้อมกับพากย์เสียงด้วยนะครับแล้วการเชิดหุ่นของเราก็จะไปปรากฏที่หน้าจอด้านหน้า นะครับผมอ่าเด็กๆลองมาเชิดหุ่นดูนะครับอ่าอย่าลืมพี่บอกว่าอะไรห้ามเอามาตีกันนะครับ เชิญเลย และหุ่นอีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นหุ่นที่เรียกได้ว่าเป็นหุ่นที่เหมือนคนจริงๆที่สุดเลยคือหุ่นละครเล็ก หุ่นละครเล็กนี้ใช้ผู้เชิดถึงสามท่านต่อหุ่นหนึ่งตัวนะครับ เขาจะแบ่งเป็นการเชิดตรงกลางคนตรงกลางเขาจะจับขาสองข้างแล้วก็ขยับขาคนด้านซ้ายก็จะควบคุมด้านซ้ายด้านขวาก็จะควบคุมด้านขวากับศีรษะของตัวหุ่นมีหุ่นละครเล็กอยู่ที่หนึ่งครับเขาเล่นแบบเปิดหมวกเราสามารถเข้าไปดูได้เลยเขาจะหยุดเฉพาะวันพุธวันเดียวนะครับตอนบ่ายสองที่จรัญซอยสามบ้านศิลปินพาเด็กๆไปรับชมได้ครับ อ่าก็เป็นบ้านที่อ่าเรียกได้ว่าบ้านศิลปินครับเขาจะมีงานศิลปะต่างๆให้เด็กๆไปร่วมสนุกกัน
หนังใหญ่คือมหรสพที่แพร่หลายของคนไทยอีกอย่างหนึ่ง ตัวหนังจะใช้แผ่นหนังวัวฉลุเป็นรูปตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ และมีไม้ผูกทาบตัวหนังไว้ทั้งสองข้าง เพื่อให้ตัวหนังตั้งตรงไม่งอ และทำให้มีคันยื่นลงมาใต้ตัวหนังเป็นสองข้างสำหรับจับถือและยกได้ถนัด สถานที่เล่นจะปลูกโรงผ้า ใช้ผ้าขาวคาดเป็นจอ ส่วนด้านหลังจอจะจุดใต้และก่อไฟไว้ เพื่อให้แสงทำให้เห็นเงาตัวหนัง ซึ่งมีลวดลายวิจิตรปรากฏอยู่ที่จอผ้าขาว และการเชิดนั้น คนเชิดต้องเต้นไปตามจังหวะดนตรีและบทพากย์บทเจรจาด้วย การแสดงโขนก็ประกอบไปด้วยการพากย์ เจรจา ขับร้อง และการเต้นทำท่าตามบทพากย์ จึงกล่าวได้ว่า โขนนำเอาการพากย์ เจรจา และท่าทางการเต้นการแสดงมาจากหนังใหญ่ โขนเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยที่มีความสง่างาม อลังการ และอ่อนช้อย เป็นการแสดงประเภทหนึ่งที่ใช้ท่ารำตามแบบละครใน แตกต่างเพียงท่ารำที่มีการเพิ่มตัวแสดง เปลี่ยนทำนองเพลงที่ใช้ในการดำเนินเรื่องไม่ให้เหมือนกับละคร โขนเป็นจุดศูนย์รวมของศาสตร์และศิลป์หลากหลายแขนง เช่น วรรณกรรม วรรณศิลป์ นาฏศิลป์ คีตศิลป์ หัตถศิลป์ โดยนำเอาวิธีเล่นและการแต่งตัวบางชนิดมาจากการเล่นชักนาคดึกดำบรรพ์ รวมทั้งการนำศิลปะการพากย์ การเจรจา หน้าพาทย์ และเพลงดนตรีเข้ามาประกอบการแสดงในการแสดงโขน ลักษณะสำคัญอยู่ที่ผู้แสดงต้องสวมหัวโขน แสดงอารมณ์ผ่านท่าทางการร่ายรำ สร้างตามลักษณะของตัวละครนั้นๆ
ที่ชะช่างแหลมหลักปากหวานนักนะเจ้า ที่เราทำอุบายยัดไปเข้าคอ
โดยห้องที่น้องๆกำลังยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อห้องเรืองรุ่งวิถีไทยครับ เราจะแสดงเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนไทย ในแต่ละยุคแต่ละสมัย น้องๆอยากทราบไหมครับว่าคนไทยในสมัยก่อนเขามีความเป็นอยู่กันอย่างไรบ้าง ห้องนี้นะครับเราจะพาน้องๆมารู้จักกับความเป็นอยู่ของคนในสมัยนั้น อย่างเช่นแบบจำลองด้านหน้าน้องๆนะเพื่อให้น้องๆเห็นวิถีชีวิตของคนในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์กันมากขึ้น เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปลงเรือกันนะครับ ชมว่าสายน้ำมีความสำคัญกันขนาดไหนในช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ครับ อ่าน้องพร้อมหรือยังครับ อ่าพร้อมแล้วเชิญนี่นะครับ ระหว่างทางน้องๆจะได้ฟังเพลงฉ่อยและเพลงเรือ ซึ่งเป็นการละเล่นเพลงพื้นบ้านของทางภาคกลางนะครับ เห็นไหมครับตายายซ้ายมือเขากำลังร้องเพลงให้ฟังนะครับ เชิญแลตายายฝากซ้ายมือได้เลย
เพลงฉ่อยเป็นเพลงพื้นเมืองที่ไม่ทราบถิ่นกำเนิด เป็นการละเล่นเพลงพื้นเมืองที่แพร่หลายมากที่สุดเพลงหนึ่ง มีคนร้องเล่นกันอย่างกว้างขวาง ไม่มีเครื่องดนตรีประกอบการร้องนั้น มีแต่การปรบมือให้ประกอบจังหวะอย่างเดียว แต่ภายหลังได้มีการใช้กรับมาตีประกอบจังหวะด้วย
ยังพอใช้ได้ ไอ้ครั้นจะทิ้งมันไปหรือก็เสียดายมาก
เพลงเรือเป็นเพลงพื้นบ้านที่เล่นกันในฤดูน้ำหลาก เป็นเพลงปฏิพากย์ชนิดเดียวที่ร้องเล่นกลางลำน้ำ โดยพ่อเพลงและแม่เพลงอยู่คนละลำ จังหวัดที่เล่นเพลงเรือได้แก่ จังหวัดที่อยู่ริมแม่น้ำในภาคกลาง เช่น อยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี และพิษณุโลก
ตอนนี้น้องๆอยู่บนถนนเจริญกรุงนะครับเป็นถนนสายแรกที่ถูกตัดขึ้นในช่วงรัชกาลที่สี่หลังจากการตัดถนนหนทางแล้ววิถีชีวิตของคนไทยก็เปลี่ยนไปนะครับพอมีถนนก็ได้มีการ สร้างบ้านเรือนแบบตึกแถวนะครับด้วยสถาปัตยกรรมแบบตะวันตก ร้านแรกเป็นร้านขายกรอบรูปนะครับด้านในน้องๆก็จะเห็นภาพบรรยากาศเก่าๆของประเทศสยามในสมัยนั้นและในสมัยรัชกาลที่ห้าประเทศสยามหรือว่าประเทศไทยของเราก็ได้มีธนาคารแห่งแรกถูกก่อตั้งขึ้นชื่อว่าแบงก์สยามกัมมาจลทุนจำกัดด้านนี้นะครับปัจจุบันแบงก์สยามกัมมาจลทุนจำกัดก็ยังคงเปิดให้บริการอยู่ภายใต้ชื่อว่าธนาคารไทยพาณิชย์นะครับต่อมาก็ได้มีการก่อตั้งไปรษณีย์ไทยนะครับผมส่วนตู้สีแดงนี้เป็นการจำลองตู้ไปรษณีย์ กล่องไปรษณีย์ในสมัยก่อนนะครับเป็นรุ่นแรกๆของประเทศสยามเลยทีเดียวโดยที่ในสมัยนั้นนะครับจะต้องสั่งมาจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับเพราะว่าเรายังผลิตเองไม่ได้ หลังจากส่วนนี้แล้วนะครับจะเข้าสู่อีกส่วนหนึ่งเป็นประวัติศาสตร์ ยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะครับด้านหน้าน้องๆคือ อะไรเอ่ย หลุมหลบภัยสาธารณะ นะครับหลุมหลบภัยสาธารณะนี้ รัฐบาลสร้างขึ้นเพื่อให้ประชาชนเข้าไปหลบภัยในช่วงสงครามโลกเพราะว่าเราถูกทิ้งระเบิดตามจุดยุทธศาสตร์สำคัญเช่นสถานีรถไฟหัวลำโพงโรงไฟฟ้าวัดเลียบเป็นต้นนะครับ
ถนนเจริญกรุงเป็นถนนที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้สร้างขึ้น เนื่องจากในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีชาวต่างประเทศเข้ามาอยู่ในกรุงเทพมากขึ้น และมีพวกกงสุลได้เข้าชื่อกันขอให้สร้างถนนสายยาวสำหรับขี่ม้า หรือนั่งรถม้าตากอากาศ โดยอ้างว่า เข้ามาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ไม่มีถนนหนทางที่จะขี่รถม้าไปเที่ยว พากันเจ็บไข้เนืองๆ เมื่อสร้างถนนเจริญกรุงเสร็จใหม่ๆนั้น ยังไม่ได้พระราชทานนาม จึงเรียกกันทั่วไปว่า ถนนใหม่ และชาวยุโรปเรียกว่า New Road ชาวจีนเรียก ซินพะโล แปลว่า ถนนตัดใหม่ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดเกล้าพระราชทานนามถนนว่า ถนนเจริญกรุง ซึ่งมีความหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมือง
แต่ตอนนี้เราอยู่ในยุค หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับผมหรือว่ายุคโกหลังวัง สีสันแฟชั่นและความบันเทิงในยุคนี้นะครับ เรามีให้น้องๆร่วมสนุกกัน ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนทรงผมเป็นทรงผมเก๋ๆในยุค หกสิบ เจ็ดสิบ ที่ร้านลมโชยเกษานะครับอ่าส่วนร้านนี้ร้านนุ่นอนง น้องๆก็สามารถเปลี่ยนชุดเป็นชุดจิกกีหรือว่าจิโกในยุคนั้นได้เลยนะครับผม และร้านยอดนิยมของเราอยู่ทางด้านนี้ครับเป็นร้านถ่ายภาพนิตยสารนะครับน้องๆสามารถมาลงปกนิตยสารได้ด้วยนะครับ
นี่ นึกไม่ออกนะ sixty เนี่ยนะก็นึกถึงพ่อตอนเป็นวัยรุ่นนะ
เออ เออเห็นเพื่อนไหมครับ เพื่อนลงนิตยสารท่องเที่ยวแล้วนะครับอ่าใครอยากลงนิตยสารเชิญครับ
โอ้โหเป็นดาราเลยเว้ย เออ
อ่าตอนนี้เราอยู่หน้าร้านฉายาราชดำเนินนะครับ เมื่อก่อนร้านถ่ายภาพเขาจะขึ้นต้นด้วยคำว่าฉายานะครับผมแล้วเวลาถ่ายภาพก็เรียกว่าฉายรูป เดี๋ยวเราจะมาฉายรูปกันนะครับทีละหนึ่งคนเลยอ่านั่งคนนี้ก่อนเลยครับมาเข้ามานั่งเลยครับเชิญครับ อ่านั่งเลยหันหน้าตรงเข้าหากล้องนะครับ เดี๋ยวพี่เขาจะถ่ายภาพให้ อ่าหน้าตรงนะครับยิ้มได้ ห้องนี้ครับเป็นห้องที่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวรอบเกาะรัตนโกสินทร์ผ่านบานหน้าต่างทั้งหกบานเรามองเลยครับมีหน้าต่างข้างละสามบาน ในหน้าต่างจะมีแหล่งท่องเที่ยวรอบเกาะรัตนโกสินทร์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสวนสาธารณะร้านอาหารอร่อยๆหรือว่าจะเป็น แหล่งจับจ่ายใช้สอยนะครับมุมสวยงามยามค่ำคืนเป็นต้น เดี๋ยวเราจะมาชมรูปที่น้องๆถ่ายไว้สักครู่กันอ่ะหันหน้านี้ครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับผมก็คือจุดชมวิวของเราที่ชั้นสี่นะครับด้านบนก็จะได้รับชมความงามของถนนราชดำเนินนะครับบริเวณนี้ก็จะมีทั้งภูเขาทองวัดสะเกษโลหะปราสาทวัดราชนัดดานะครับผม อ่า
วัดราชดาเป็นที่อยู่ของใคร
อ่าวัดราชนัดดานี้นะครับผมเป็นวัดที่รัชกาลที่สามทรงสร้างพระราชทานให้กับพระราชนัดดาของพระองค์ครับซึ่งได้กลายมาเป็นสมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่สี่ด้วยอ่าครับไงวันนี้น้องๆมาเที่ยวที่นี่ก็ได้ความสนุกไหมครับ มันสนุกไหมได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผมไงก็ต้องขอบคุณ พ่อเปียกนะครับหรือว่าอาจารย์พิภพธงไชยนะครับที่พาเด็กๆมาเที่ยวให้เกียรติมาเยี่ยมชมอาคารของเรานะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณครับ
แต่ความรู้มาก อ้าวสวัสดี อ่า สวัสดี
นิทรรศการเกี่ยวกับรัตนโกสินทร์เป็นการจัดแสดงด้วยเทคโนโลยีทันสมัย ทั้งสื่อจัดแสดง หุ่นจำลอง การนำสื่อผสมเสมือนจริง สี่ มิติ สื่อมัลติทัช มัลติมีเดียแอนิเมชัน ในลักษณะ Interactive Self-Learning ค่ะ โดยแบ่งการจัดแสดงนิทรรศการออกเป็น เก้า ห้อง นอกจากนิทรรศการถาวรเกี่ยวกับรัตนโกสินทร์แล้ว ยังมีนิทรรศการหมุนเวียนที่บริเวณโถงชั้นหนึ่งอีกด้วย และนอกจากนั้นยังมีบริการห้องสมุดด้วยนะคะ คุณผู้ชมสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ หรือดูข้อมูลที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นิทัศน์รัตนโกสินทร์ ดอท คอม ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมชีวิตความเป็นอยู่ในสมัยก่อน เรียบง่ายแล้วก็พอเพียงดีใช่ไหมคะ หากคุณผู้ชมแวะเวียนผ่านไปแถวนั้นก็อย่าลืมแวะไปชมนิทรรศน์รัตนโกสินทร์กันค่ะ ช่วงหน้าภาพยนตร์เรื่อง Romulus My Father รอคุณผู้ชมอยู่ห้ามพลาดค่ะ